เรายังอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับพาไปดูบรรยากาศงานโคมแสนดวงวันแรกนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศร่วมงานเทศกาลโคมแสนดวงที่อำเภอเมืองลำพูนนะครับเปิดปฐมฤกษ์แขวนโคมดวงแรกโดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 กันยายนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ครับ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดปฐมฤกษ์แขวนโคมดวงแรกภายในงานเทศกาลโคมแสงดวงที่เมืองลำพูนประจำปี 2568 โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนายชาตรีทินนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมในกิจกรรมครับ
สำหรับกิจกรรมโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ตามแนวทางนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมอัตลักษณ์ไทยสู่ระดับสากลถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมีศักยภาพสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศให้มาท่องเที่ยวในพื้นที่อีกทั้งยังก่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 กันยายน ถึง 10 พฤศจิกายน 2568 และบริเวณโดยรอบตัวเมืองจะมีการประดับตกแต่งโคมหลากสีสันหลายพื้นที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวชมความสวยงามของแสงไฟจากโคมหลากสีสันในยามค่ำคืนของเมืองลำพูนหลายจุดด้วยกันค่ะได้แก่ในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารสะพานท่าสิงห์บริเวณถนนรอบเมืองมีจุดเช็คอินเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพและเก็บภาพประทับใจนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเทศกาลดนตรีและศิลปะบริเวณประตูท่านางและการประดับตกแต่งโคมทั่วเมืองลำพูนอีกด้วย
ครับ